ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้อยู่กับลมนะฮะวันนี้ลมจะพาทุกคนเก็บผักนะฮะเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ลมจะไปเก็บผักนี้นะฮะลมไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่พี่เขาไปแล้วนะฮะเดี๋ยวลมตามพี่เขาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวตามลมไปดูนะว่าผักอะไรนะฮะตามลมไปนะครับ นี่ครับมาถึงทางเข้าจะเป็นอย่างนี้เราจอดรถข้างถนนอย่างนี้นะฮะ นี่ ทางเข้าอย่างนี้แล้วพี่เขาหายหายเงียบไปเลยนะ อุ้ยถ้าไม่บอกนะไม่รู้ว่ามีทางเข้าตรงนี้นะ ต้องเป็นแบบว่า เจ้าถิ่นจริงๆนะฮะ แล้วหายไปไหนกันแล้วไม่รู้ นู่นไปนู่นแล้วนะฮะ มานี่โอ้คือมีรั้วที่กั้น ไฟ ลงอะไรสายไฟแรงสูงนู่นนี่นั่นนะฮะนี่นี่นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าโอ้ย ดอกไม้สีเหลืองๆนี่สวยมากนะฮะนี่คือ ผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเห็ดแล้วก็ผัก
เดีย มันใช่กระเทียมไหม
ไปปุ๊บปั๊บ ตอนนี้กำลัง นี่ฮะหาอยู่นะแต่อุ้ยแต่บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลย โอเคสรุปว่ามาเก็บผักอะไรกัน
อะไรวะ ผักกาดหิน
ผักกาดหินนะครับผักกาดหิน นี่ครับผักกาดหินฮะได้แล้วเหรอ
คุณจะรออะไรนะ
นี่เหรอมันคือมันคือผักกาดหิน
อืม
โอ้ย
พี่ไม่กล้าลงนะพี่กลัว
อ๋อ เนี่ยเหรอ
นี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
หิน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 
ผักกาดหินนะฮะ
เออหิน เอ๊ะ
โอ้โหนี่มันถ้าไม่สังเกตนี่มันจะเป็นสีเดียวกับ
หญ้า
หญ้าเลยนะเนี่ย
อ่ะนี่
เออ แล้วไอ้ดอกเขาเหลืองๆนี่มันกินได้ไหม
มึงลองชิมดิ
เฮ้ยไม่เอาดิ <laughs>
<laughs> เนี่ย
อ๋อมันมันมันเป็นอย่างนี้เหรอต้นมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
โอ้ต้นเป็นอย่างนี้เลยนะ
อือฮะ กินได้สี
โอ้ผักกาดหินนะฮะ อุ้ยถ้าไม่สังเกตดีจะไม่เห็นเลยนะ โอ้นี่โอ้เดี๋ยวนะขอดูหน่อย
อืม
นี่นะครับพี่เขายื่นมาให้อ๋อไอ้ที่ดอกๆนี่ก็เป็นต้นมันนะสิ
ใช่ครับ
โอ้ทั้งนั้นเลย
อันนี้คือ นี่เลย
ว้าว นี่นะครับ นี่คือ แกปลูกไว้นะฮะนี่ครับ พี่พี่เขาปลูกไว้แล้วก็พามาเก็บ
<laughs> สวนพ่อพี่เอง
อ้าวแล้วเพิ่งรู้ว่าดอกเหลืองนี่มันใช่หมดเลยโอ้
ใช่ของมันหมดนั่นน่ะ
แค่เห็นดอกก็สวยแล้วอะ
เออฮะ
โอเคเดี๋ยวลมจะพาไปดู
เดี๋ยวลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถือไว้ก่อนเอาใส่ถุง
ใกล้ๆดีกว่านะฮะเดี๋ยวลมจะไปเก็บให้ดูด้วยว่า
อันนี้มาเก็บอ่ะ
มันเป็นยังไงชัดๆนะฮะเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน อู้แต่สวยอะดอกสวยอะ อ๋อ โอเคใส่ถุงแล้วนะฮะ เอาไปทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย
แกงส้ม
มีแกงส้มนะฮะ
นึ่งลวก
นึ่งจิ้มน้ำพงน้ำพริกได้หมด
ใช่แล้วก็เอาไปทำผักดอง
กิน เอาผักดองก็ได้
ผักส้มส้มผักอ่ะอร่อยมาก
อ๋อส้มผักนะฮะ โอ้
อร่อยแบบ
แซ่บเบอร์เบอร์ตอง
โอ้โหหนักกว่าใบตองอีก
<laughs>
จริง
โอ้โฮ นี่หญ้านี่แบบชนิดที่ว่าท่วมหัวเลยนะ
เออมุดแล้วนะ
โอ้ยยา
มันเพิ่งขึ้นน่ะเนี่ย
อ๋อ นี่เพิ่งขึ้นเหรอเนี่ย
เออ ตอนที่พี่มามันยังไม่ไอ้นี่ขนาดนี้
อ๋อ โอ้โฮ พี่เขาลุยมากเลย สุดยอดนะครับ
จริงเหรอ
โอ้
ยอดไหนอะ
อ๋อ
แล้วมันมีคู่เหมือนสิเอ้ย
อ๋อ มันมีคู่เหมือนด้วยเหรอ?
ไม่ใช่คู่เหมือน มาดู ตอนแรกอ่ะพี่ว่ามันเป็นใช่ ตอนแรกพี่จะเก็บ
อ๋อ
มันเหมือนกันเนาะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้อะไรไม่รู้
งั้นพี่ไงลองเอาใบไปเทียบใกล้ ๆ ซิ
คือยังอ่อนเลยเนี่ย
นี่เอาลองเด็ด
ไม่ใช่
ลองเด็ดมา เราจะ จะได้เห็นความแตกต่าง
เนี่ย
อ๋อ นี่นะครับ มันเป็น
มันคล้ายๆกันนะเนาะ
เออ ใช่ คล้าย ๆ จริง ๆ ด้วยแต่อันนี้เขาจะมีขน
เออ เออเออ
ใช่ไหม?
อันนี้ไม่มีขน
อันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะครับ อันนี้คือจะเป็นขน ๆ นะ คือกินไม่ได้นะ ไอ้เนี่ย เนี่ยกินไม่ได้
อ่า
แต่อันนี้กินได้
กินได้
โอ้ อันนี้ไม่มีขน เขาแบบเครือเขาจะเรียบ ๆ นะครับ
เออ แกงส้มอร่อยนะ เหมือน เหมือนผักกาด
ไอ้หยา ผักกาดเขียวใช่ไหม?
บ้าน บ้าน บ้านเราเขาเรียก เออ ใช่ใช่ สไตล์นั้นเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บต่อ เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บต่อนะครับ แล้วก็จะมีเครือแบล็กเบอร์รี่ยาว ๆ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ต้นแบล็กเบอร์รี่นะครับ หนาม ๆ เนี่ยนะครับ นี่ กำลังแทงยอดเลยนะครับ โอ้โฮ เก็บ ๆ โอ้โฮ เดี๋ยวแพนให้ดูความเหลืองความสวยนะครับ โอ้โฮ บรรยากาศ สุดยอด
เป็นใหม่ๆ อู้ ตอนนั้นน่ะไม่มีหญ้าเลยนะ เต็มเลยแล้วยอดอ้วนๆ
ไอ้หยา อ้อ ๆ หนาม ๆ ๆ ๆ นี่ครับ โอ้โฮ ย่อง ๆ ๆ ๆ <chuckles> นี่ครับ มืออาชีพแป๊บเดียว ได้เป็นกำเลยครับ
อย่าลืมนะ นี่ต้นนี้คือต้น Ivy Poison เห็นยัง
Which one Ivy Poison ไหนอะ?
รู้ยัง เนี่ย Ivy Poison อ่ะ
นี่เดี๋ยว
โอ้ย Ivy Poison this one is very itchy
Poison อ๋อ ตัวนี้พี่
มันโดน มันโดนผิวใครนะ itchy ทั้งคืนทั้งวันเลยนะ
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าโดนผิวแล้วมันมันจะคันนะครับ
อย่า คันมาก
คันทั้งวันทั้งคืนนะครับ บางคนแพ้จะเป็นผื่นแบบไอ้นี่
เป็นไข้ เป็นไข้เลย ไม่ใช่เป็นผื่นธรรมดาเป็นไข้เลย
อ๋อเป็นไข้ด้วยนะครับ โอ้ นี่ครับเขาจะเป็นหนาม ๆ เนี่ยครับ เนี่ยหนาม ๆ หนามทั้งแบบว่าใบนี่จะหนามเยอะมาก
นะ
เนี่ยครับ นี่ นี่อีกต้นหนึ่ง โอเคนะครับ ดีที่ลมใส่กางเกงขายาวมานะครับ
ใช่
หวังว่าจะไม่โดน
ระวังพอเจอก็ให้เดินออกจากมันให้ได้
โอเค
แค่นั้นเอง
อ๋อ โอ้โฮ แต่บรรยากาศสวยอะ
สวยมาก
คือดอกสีเหลือง ๆ นี่สวยแล้วแบบ ทำให้เราแบบไม่อยากเก็บอะ แค่เห็นนี่ก็สวยแล้วอะ โอ้
สีพี่ยังกลัวเลยอ่ะ อีกลัวอีต้นอันนั้นอ่ะ
อ๋อ นี่ไง อ๋อ งวดที่แล้วพี่ลำไยใส่ขาสั้นมาใช่เปล่าล่ะ?
ใส่ใส่ขาสามส่วน
อ๋อ นี่นะครับ ลมพยายามเดินหลบนะครับ ต้นที่พี่เขาบอกที่มันเป็นหนาม ๆ เนี่ยครับ มันแบบเยอะมากเลย นี่อีก โอเคนะฮะ เดี๋ยวลมคิดว่าลมจะไปเก็บสักสี่ห้าต้นนะฮะ
คนมาเก็บเยอะ
อ๋อพี่เขาบอกคนมาเก็บเยอะนะครับ
เก็บมันนะ
นี่ครับพี่เขากำลังเก็บนะฮะนี่คือเก็บสักประมาณ สิบนาทีฮะตอนนี้ ได้เกือบครึ่งถุงนี่แล้วนะครับ
โอ้โหฝั่งนี้ก็เยอะจัง
แน่นอน
เก็บแค่ตรงนั้นพอ
สุดยอดนะฮะแต่ตอนนี้ <laughs> คือต้นไอ้แบล็คเบอร์รี่เขากำลังแบบ
ใช่
แตกยอดอ่อนเยอะมากเลยนะครับตรงนี้
น่าตาย
นี่ครับ
อะ
พี่เขาได้มาเต็มหอบเลยเป็นหอบเลย
โอ
อู้้มา
ย
ฟาด
เอามันมันโตหมดเลยบ่
มันอ้วนมันไอ้นี่มันน่ะ
ลงไปข้างล่างนะยิ่งเยอะเด้อผักกูดน่ะเต็มเลย
นี่ครับด้านหน้ามีผักกูดนะลองให้ทุกคนดูนะพี่เขาบอกเป็นผักกูดพี่เขาเก็บไปกินตอนนั้นแบบว่าเป็นหอบเลยนะฮะ นี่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  ที่เห็นนี่เป็นผักกูดนะฮะ พี่เขาเก็บไปกินแบบโอ้เยอะมาก นี่ครับ นี่ นี่ครับ ตรงนั้นเลยแต่มันโตหมดแล้วนะนี่
อันนี้เป็นผักบุ้งฝรั่งนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูผักบุ้งฝรั่งด้วยฮะ
ใช่ใช่
Japanese Knotweed โอ้มีรถด้วยนะรถสองคันเลยนะ
เออ เออ
โอ้ย <laughs> โอเคเราจะให้ทุกคนดูผักบุ้งฝรั่งนะครับแล้วก็ซากรถ
ฝรั่ง
สองอีกสองคันนะ Transformer รถเก่าแก่ไม่รู้มาจากไหนนะฮะโอเค
นั่นน่ะนะผักบุ้งฝรั่งหมดเลยนะเห็นไหม
อู้ผักบุ้งฝรั่งเยอะมาก
เวลาเห็ดออกมาตรงนี้นะเนี่ยผักบุ้งฝรั่งเต็มเลย
อียะเดี๋ยว
ยอดใหญ่มาก
เดี๋ยวขอวางก่อนนะขอวางก่อน
วางเลยวางเลย
นี่นะฮะที่เห็น
คนมาเก็บอยู่ดิ
ด้านหน้านี่คือ ผักบุ้งฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับโอ
โอ้โหเต็มเลย้เห็นไหมนี่ยอดอย่างเงี้ยกินได้เนี่ย
ย งามมาก แล้วน้องหักหักหักโชว์หน่อยหักโชว์หน่อย
หัก หักโป๊ะโอ๊ะ
อ
โอ๊ะเออผักืบุ้งฝรั่งครับผม
ม โอ้ ถ้ากินโชว์กินโชว์ได้ไหม
มันเปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยวนะครับพี่เขาบอกมันเปรี้ยวต้องต้องอันนี้เอาไปทำอะไรกินถึงจะอร่อย
เออ มันเปรี้ยว แกงไทโพ
อันนี้ไปแกงเทโพนะฮะผักบุ้ง
แกงไทโพแกงส้ม
แกงส้มแกงเทโพนะฮะโอ้โหแล้วที่เห็นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยคือ
อร่อยมาก ทั้งหมดเลย
ยอดผักบุ้งฝรั่งทั้งนั้นนะฮะพี่เขาเพิ่งมาซื้อที่ไว้นะครับ
ไม่ใช่
โอ้โหเราดูต้นของเขาแบบ อวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นโอ้
คักเนาะ
สุดยอดเอาดูดิดูดิดูดิ
ไอไอไอพวกนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะไอเนี่ย
สุดยอดเลยนะครับ
นี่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 ดูต้นนี้ต้นนี้ โอ้โหพระเจ้า
สุดยอดมากโอ้โหนี่ยังอวบ พระเจ้า
โอ้โห
ไหนลองหักเขาหน่อยนี่ลองหักเขาหน่อยดิ
นี่นี่นี่ ไม่มันต้องกินหน่อยอย่างนี้หนู
อ๋อ
หน่อยอย่างนั้นมันแข็งมันแก่แล้วเขาไม่กินเขาจะกินหน่ออย่างนี้
อ๋อ อืมพี่เขาบอกนี่ครับหน่อขนาดนี้คือเขาที่เขานิยมกินกัน
เออ ใช่
คือประมาณขนาดนี้
ใช่
แต่อันที่ใหญ่ๆเนี่ยคือมันมันมันแก่แล้ว
นี่ เก็บก็ต้องเก็บหน่อนี้
อ๋อต้องเก็บขนาดนี้นะครับ
ใช่
โอ้เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเนาะถ้าอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้อง นี่นี่อีกหน่อ
นี่ครับคือพี่เขาแนะนำว่าให้ไซส์ขนาดนี้กำลังกิน
หน่อนี้ก็กินได้
กำลังอร่อยกำลังเปรี้ยว
นี่
อู้ยอันนี้ยังอวบยังอวบอย่างใหญ่ปาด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  อู้
นี่เธอ
นู่นเหรอ
ฉันเพิ่งสีคือที่ตรงนี้ไว้
<chuckles> นี่ฮะพี่เขาแบบอดใจไม่ไหวก็เดินตามมาด้วยนะฮะ
อืม
โอ้ย
กลัวอยู่ตรงเดียว
นี่พี่เดือนบอกขนาดนี้กำลังกินนะ
มันเปรี้ยว
ก็นั่นแหละ นี่ยะโอ้ยสุดยอดอู้ดูดิ
อืม
ทางนั้นเลยอ่ะ อู้ เยอะมากเป็นป่าแบบใหญ่มากเลยตรงนี้
มันคงนั่นน่ะเห็นไหมมีคนมาหักเอาไปกินด้วยน่ะ
เวลา อ๋อมีคนเอามามาหักแล้วมีคนมาเก็บด้วยนะฮะ
เออ เออเข้าคนเข้าสวนแล้วด้วยนะ
<chuckles> เนี่ยครับมีคน
สวนคือสวน
มีคนมาเก็บนะฮะนี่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 
เออ
อันนี้อันนี้โอ้อันนี้ก็สวยนะฮะนี่เดี๋ยวลมขอเด็ดสักหนึ่งอัน
ไม่ต้องเอาเยอะเอาน้อยๆแล้วโอเค
อืมนี่ฮะขนาดนี้
โอ้ยลำไยลำไยเอาสองหน่อนี่ดีกว่าพี่ว่าเนี่ย
น่ากินนะ สุดยอดเลยนะครับนี่
อุ้ยสามหน่อนี่สีเอ้ย
เออ เอาไหม
โอ้ยยา
หนูไม่กิน
นี่นี่นี่หน่อหนึ่งลำไยนี่นี่เอาหน่อนี้
เอาเอา เนี่ยเนี่ย
สิสิ
พอแล้วเนี่ย
อุ้ยกำลังปะอุ้ยปาด
กำลังพอดีกินเลยนะ
นี่มันนางงามเลยนะเนี่ย
เออ เออ โป๊ะ โอ
โอ้ยสามสามหน่อนี่นางงามทั้งนั้นเลย
้
อืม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 
โบ๊ะ
อืมเป็นไง
อุ้ยถ้ามันมีเห็ดนะเห็ดน่าจะดอกใหญ่เลยเนาะ
เห็ดเยอะแถวเนี้ยเห็ดขาวอะ
โอ้
เห็ดที่ฉันเคยพาไปเก็บมันอะ
นอ
แถวเนี้ยเยอะ
โอ้เยอะมากนะ
เอาแค่นั้นนะพอวันเนี้ย
ตรงนี้ มีเห็ดด้วยนะฮะเดี๋ยวเขาบอกพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเห็ดมาออกเดี๋ยวพี่เขาจะพามาเก็บเห็ดด้วยนะฮะ
สองต้น
อุ้ยถ้าเก็บไปทั้งหมดนี้คงจะแบกกลับไม่ไหวนะดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือเยอะมาก
ใช่ ใช่เยอะจริงๆ
ว้าว
อ๋อกำลังจะบอกเงี้ย
ต้องปอกก่อนนะวิธีกิน
เนี่ยถ้าใครกินได้ก็เอาไปกินนะเนี่ย
ใช่
ต้องปอก
บอก
พี่เขาบอกต้องปอกนะฮะ
แล้วก็
มันจะแจงมันเหมือนผักบุ้งเลย
หัก หัก
อ๋อลอกอย่างนี้
ลอก
แต่ชอบ
แต่เห็นบางคนคนจีนเขากัดกินเลยนะ
ใช่ แต่ของเราเรา ใช้ซ้ำ
เอาเหรอ
ไอวี่ไอวี่อันนี้ทิ้งเอาแค่นี้เอาไปลวกพอ
หืม
กินท้องผูกใครท้องผูกกินได้ฉันนี่แหละจะกิน
อันนี้เป็น
เออ
ยาระบายนะครับผม
อย่างดีแล้วล่ะ
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายนะครับผม
มากเป็นยา
<laughs>
ได้พอแล้วมา
นี่ก็เรียกกันกลับนะฮะไม่งั้นอยู่ไปเรื่อยก็จะเก็บเรื่อยๆนะฮะ
พอพอ เออ
โอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูซากรถด้วยนะฮะ ตรงนี้
เอามาใส่มา
เดี๋ยวนะฮะทางนู้นบอกเดี๋ยวนะฮะ
โอ้ย ไอ้นั่นก็ได้เก็บเลย
นี่ซากซากรถอยู่ตรงนี้นะครับผม
เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักกูด
นี่ซากรถนะฮะ อู้
เอองั้นเราไปเราพอแล้วไหม ผักอันนี้พอหรือยังเนี่ย
นี่ฮะ ซากรถสองคันนะครับผม
ออกอีกเลย เนี่ยเอาเนี่ย
โอ้มีขยะมีอะไรเต็มเลยนะฮะ
เออ
ดูดิ
ไอ้ลง
จอด นี่ครับ ตอนนี้มาอีกหนึ่งที่ข้างๆนะฮะ ตอนนี้พี่เขาเก็บผักกูดกันแล้วนะครับ โอ้โห หักดังเป๊าะเนี่ยฮะ
อืม
เดี๋ยวดูดูที่พี่เขาหักกัน อืม เป็นไง เป็นไง
เอาแต่ยอด
อือหือ เอาแต่ยอดด้วยนะฮะ เลือกได้นะครับ โอ้โห
เนาะเบาะเบาะเบาะเลย เป็นบ้านเรามัน
อันนี้รสชาติมันเป็นยังไง
พี่เดือนบอกเขาไปสิ
รสชาติมันเป็นยังไงผักกูดเนี่ย
มัน มัน
มันๆใช่ไหม
อืมแซ่บ
คือเอาไปทำยังไงกิน
โอ้ยลวก
ลวก
อืม
เอา
ลวกกิน
ลวกแบบ
ลวกเกลือ เอาลวกเกลือ
ลวก ต้ม ต้มผ่านน้ำเกลือนะเวลาต้มน้ำร้อนๆเนี่ย
ผ่านน้ำ อะฮะ
เอาเกลือใส่นิดนึง
อะฮะ
แล้วก็ลวกให้ให้กะให้มันสุกอะแหละ
อะฮะ
พอมันสุกแล้วก็เอาออกมาล้างน้ำ
อ๋อ ล้างน้ำ
ล้างน้ำเสร็จแล้วก็เอาไป
ทิ้ง
โยนลงถังขยะ
<laughs> ไม่ ไม่ใช่ ก็คือลวกใส่เกลือ แล้วก็ล้างน้ำนิดหนึ่ง แล้วก็คือกิน
เออ
คือกินกับน้ำพริกอะไรได้ปกติเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
อ๋อ
กินกับน้ำพริก
พี่เดือนกินเป็นหอบอะสิ
ฮะ
อ้าวเหรอ
อืม
พี่เขากินนะ พี่เขา พี่เขากินเยอะมากนะครับ พี่เขาถึง พี่เขาถึงได้เป็นแบบนี้นะครับ
อืมตกลงมึงขายกูหรือกูจะขายมึงดีวะนะฮะ
<laughs>
ทิ้งไหนเนี่ย
แต่แต่พี่เขาบอกว่าอร่อย เพราะว่าพี่กินมากี่ปีแล้ว
โอ้โห พี่กินมาได้สิบห้าวันแล้วอ๋อ
<laughs> เอาจริงๆดิ <laughs>
ก็เรื่องจริง
กินมาแค่สิบห้าวัน
รู้จักลำไยกินผักอันนี้เป็น
อ้าวเหรอ
อดอยากไง
ก็ยะ พี่เขากินมาสิบห้าวันแล้วนะฮะ
ได้ยัง
<laughs> พี่เขาหลอกนะ <laughs> นี่นะครับคือยอดผักกูดที่พี่เขาเก็บกันนะนี่ เดี๋ยวผมจะลองหัก เออ นี่นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่พี่เก็บไอ้เฉพาะไอ้ผักกูดเนี่ยเยอะ
พี่เดือนอยากเก็บผักอันนั้นน่ะ
เนี่ยครับ หลังจากที่ไปเก็บ
เยอะมาก
อ่า ผักอะไรนะ ผักกาด คล้ายๆผักกวางตุ้งนะฮะ แล้วก็ผักบุ้ง อ่า ฝรั่ง แล้วก็ผักกูด ตอนนี้จะไปเก็บผักเสี้ยนนะฮะ เรามาอีกป่าหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูผักเสี้ยนนะฮะ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่คือทางนะครับผม ทางที่เขามาเดินในสวน พาม้ามาเดิน พาน้องหมามาเดินเล่น มาเดินออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาทำอะไร
นี่ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน
เก็บผักเสี้ยนนะฮะ นี่คือหน้าตาผักเสี้ยน อันนี้ใช่ไหมผักเสี้ยน
เออ
คือเอาแต่ส่วนยอดมัน
เสี้ยนฝรั่ง
นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งนะครับผม แล้วดอกเดือกมันกินได้หมดเลยเหรอ
อย่าไปเก็บ เอาไว้ให้มันเป็นหมาก
อ๋อเป็นหมาก
<chuckles>
ฮะ นี่นะครับ หน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะนี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง เอาไปทำอะไร เอาไปดองเหรอพี่
ใช่
พี่เขาบอกเอาไปดองนะฮะ แล้วกินสดได้ไหมอ่ะ
กินสดได้
จริงหรือเปล่า
นี่มันพระรอเลย
<chuckles>
กินได้
โอเค
สี
อืม
นี่นะครับ หลังจาก
อุ้ย นู่นนู่น
นอกจากจะเจอผักเยอะมาก
ใช่ใช่
ตอนนี้เราเริ่มเจอเห็ดแล้วนะฮะ
สีเอาเอาไม้มาสอย
โอ้ย
ไม้สอยเลยเหรอ
สี ไม้สอย
โอเคนะฮะเดี๋ยวจะหาไม้สอยแล้ว
อืม
อุ้ยนี่นี่เนี่ยดอกสวยนะฮะ
ไหนไหนแกอยู่ตรงไหนอีก
อุ้ยนี่นี่สวยสวย
อ๋อเออเออมาที่จะเก็บ
โอ้โหแล้วแบบว่าแต่ละคนนี่
ไปกันเอากูฝากนะ ไปกัน
รองทงรองเท้าเสื้อเสื้อชุดเชิ้ตไม่พร้อมกันนะแต่ใจรักมากนะฮะ
สีไม้สอย
เดี๋ยวกำลังเราพวกเรากำลังจะหาไม้กันนะครับ
อืม
นั่นอันนั้นอันนั้นอันนั้นอันใหญ่อันใหญ่ เออไม้สอยไม้สอยนะฮะ หล่นใส่หัวซะมั้ง แม่นมาก
ได้
นี่เห็ดนางรมเรานะฮะ <laughs> อู้เดี๋ยวข้างบนนู้นน่ะเยอะมากเลย โอเค รู้สึกว่าฝั่งนี้ก็จะสวยนะ
นะ
เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ได้ไงสูงเกิน นี่ครับด้านบนนี้สวยมากเลยแต่เขาสูงเกินนะฮะ
เกินความสามารถเรา
เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ลงมาเลยแล้วกัน
สีเอานี่วางก่อนมีใบเดียว
นี่ฮะ <laughs> นี่นะครับ
เห็นเก็บยังไม่กลัวอะไรเลยดีกว่า
ดูทางนะครับผม
ได้ไหม
คือแบบ ใจรักมากนะฮะเห็ดนี่เป็นอะไรที่พวกพี่ๆเขาชอบกันมากนะครับ นี่ครับบนในต้นนี้ฮะ
พี่เดือนเอานั้นทิ้งแล้ว
ก็จะ
เอาอะไร
อ๋อนี่คือเห็ดนางรมที่เขา
ทิ้งก็ทิ้งสิ
อืม เหี่ยวหมดแล้วนะครับผมนี่ฮะ เขาเหี่ยวแล้ว โอ้โหต้นนู้นโอ้โหลายนู้นสอยอย่างเดียวนะฮะ
นี่
ชอบมากนู่นนะฮะ เดี๋ยวจะไปดู พี่เขาเก็บ สวยๆนะฮะนี่โอ้นี่สวยเลย นี่ฮะ โอ้นี่มันอยู่ตามขอนนี่คือมันเปียกมันแฉะมันเน่าหมดแล้วนะตรงนี้
โอ้ยน่าจะได้เว้ย
นี่ครับบนต้นนี้ก็มีนะนี่ บางอันก็กำลังออกนะฮะเล็กๆเนี่ยครับ
บางอันก็กระเน่าไปแล้ว
บางอันก็เน่าไปแล้วนะฮะ
เอา
โอ้เดี๋ยวดูต้นนี้ดิ นี่นะฮะ
ไม่ต้องมีอีก
เนี่ยนะครับหลังจากที่อ่าลมกับพวกพี่ๆเขาไปเก็บผักมานะฮะ ลมก็เอามา นี่นะครับ เดี๋ยวลมจะไปลอง กินดูว่าจะรสชาติอร่อยหรือเปล่านะฮะลมแบ่งมานิดนึงนะฮะให้อ่า พี่เข้าไป เยอะเลยนะครับแล้วก็ผักบุ้งฝรั่งแล้วก็ผักกูดให้พี่เข้าไปหมดเลยแล้วก็ เห็ดอ่า นางรมด้วยนะฮะแล้วสรุปผักเสี้ยนเราไม่ได้เก็บนะเราทิ้งว่าเราเจอเห็ดแล้วเราทิ้งผักเสี้ยนเลยนะครับผมเนี่ยฮะก็เป็นคลิปไปเก็บผัก ที่อเมริกานะครับว่าคลิปเดียวได้แบบว่า หลายผักมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผักผักกาดนะแต่ลมว่ามันเหมือนผักกวางตุ้งมากกว่านะครับผมแล้วก็ผักบุ้งฝรั่งแล้วก็ผักเสี้ยนด้วยนะแต่ไม่ได้เอาแล้วก็เห็ดนางรมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวลมเอ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวลมจะพาไปเก็บอะไรหรือว่าลมจะพาไปดู ในที่ทำงานในร้านข้าวแกงที่ลมทำอยู่นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบา ย